รู้ไหมครับว่าในจังหวัดกาญจนบุรีของเรา มีน้ำตกเอราวัณสุดอลังการที่ซ่อนความงดงามยิ่งใหญ่เอาไว้ ราวกับมีเจ้าช้างสามเสียนมาเยี่ยมเยือน น้ำตกนี้มีทั้งหมดถึง เจ็ด ชั้น แต่ละชั้นก็มีความสวยสะดุดตาและไม่ซ้ำกันเลยครับ เดิมทีก็มีชื่อว่าน้ำตกสะด่องม่องลาย เพราะมีต้นน้ำจากลำห้วยม่องลายไหลผ่านหน้าผาและชั้นหินหลายๆ น้ำใสสะอาดจนเห็นได้ถึงก้อนหินเลยทีเดียว น้ำตกชั้นที่ เจ็ด มีหน้าผาที่สายน้ำไหลลงมา คล้ายหางช้างสามเสียน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเอราวัณครับ ให้คิดดูสิถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินี้ที่ทำให้เราได้พักผ่อน นั่งมองน้ำตกที่ไหลเป็นเขียวมรกตสูดอากาศบริสุทธิ์ และสัมผัสความเป็นไทยสุดประทับใจ น้ำตกแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากมายทีเดียว เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ